ให้นายทหารและนายตำรวจชั้นนายพลที่ได้รับพระราชทานยศประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายสัตย์ปฏิญาณ เวลา สิบเก้านาฬิกาสี่นาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จลงณศาลาดุสิดาลัยสวนจิตรลดาพระราชวังดุสิต พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนำนายทหารชั้นนายพลจำนวน เก้าร้อยสี่สิบหก นายและนายตำรวจชั้นนายพลจำนวน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า นายรวม หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า นาย ที่ได้รับพระราชทานยศประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายสัตย์ปฏิญาณโอกาสนี้พลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมพลเอกสนิทชนกสังขจันทร์ปลัดกระทรวงกลาโหมพลเอกทรงวิทย์หนุนภักดีผู้บัญชาการทหารสูงสุดพลเอกพนาแคล้วปลอดทุกข์ผู้บัญชาการทหารบกพลเรือเอกจิรพลว่องไวว่องวิทย์ผู้บัญชาการทหารเรือพลอากาศเอกพันภักดีพัฒนากุลผู้บัญชาการทหารอากาศและพลตำรวจเอกกิตติรัตน์พันเพชรผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติร่วมเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทด้วย ในการนี้พระราชทานพระบรมราโชวาทแก่นายทหารและนายตำรวจชั้นนายพลเพื่อเป็นแนวทางในการปฏิบัติตน
ข้าพเจ้ามีความยินดีที่ได้มาพบกับนายทหารและนายตำรวจ ชั้นนายพลในโอกาสที่มาถวายสัตย์ปฏิญาณตนในวันนี้ การที่ได้เลื่อนยศเป็นนายพลนั้น แสดงให้เห็นว่า ท่านมีศักยภาพที่จะปฏิบัติงาน ในตำแหน่ง ที่มีความรับผิดชอบสูง และมีความสามารถในการบังคับบัญชา หมายความว่า ท่านจะต้องบังคับบัญชา ด้วยความเฉลียวฉลาด และสุจริตเที่ยงธรรม ให้ผู้ใต้บังคับบัญชา ได้เห็นเป็นตัวอย่าง และประพฤติตาม ด้วยความเต็มใจยินดี ในขณะเดียวกัน เมื่ออยู่ในฐานะผู้ใต้บังคับบัญชา ท่านก็ต้องยึดถือปฏิบัติตามคำสั่งที่ถูกต้องเป็นธรรม เพื่อให้บังเกิดประโยชน์แก่งานและประเทศชาติ จึงขอให้ทุกท่านตั้งใจประพฤติปฏิบัติงาน ให้สมกับที่มียศตำแหน่งอันสำคัญนี้ ขอแสดงความยินดีกับทุกท่าน และขออำนวยพรให้มีความสุขสวัสดีโดยทั่วกัน